พระพวกเนี้ยมันเป็นพระแท้ทั้งหมด แต่ว่ามันเป็นพระที่ยังบ่มีราคา อีเนาะมันเป็นพระที่มันบ่มีราคาเนาะ
ซื้อการตกงานไปว่านี่การล้มลูกมาพี่ฮะ น้ำมันรถผมมีแล้วพี่โอ้ซื้อ
นี่ยังไม่เช่าแล้วกันนะครับ
ยังไม่เช่าเนาะ
ครับ
มันเป็นยังไงบอกผมได้ไหมมันของแท้หรือไม่แท้
อันนี้ดีอยู่
อันนี้ดีไหม
ครับแต่อันนี้น่าจะนะ
น่าจะใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้
เพราะว่าตัวจริงมันจะมีตัวขอบไปดูด้านหลัง
นั่นแหละที่ผมอยากรู้
ครับ
ครับขอบคุณมาก
โอเคครับ
ครับครับ
นั่ง นี่มาจากไหนครับนี่ เนี่ยจังงานเพชรมาจากไหนนี่ อันนี้นะพระพวกเนี้ยมันเป็นพระแท้ทั้งหมด แต่ว่ามันเป็นพระที่ยังบ่มีราคา ยังเล่นหาเตือนะครับแท้ทั้งหมดครับมีแท้ทั้งหมดเดี๋ยวถ้ามีอย่างน้องลองแอดไลน์ไว้เนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอย่างลองสู้ลูกมาข่าวๆได้นะครับเนาะแต่วันนี้ยังไม่ได้เจ้าคนเดียวเนาะโอเคครับขอบคุณครับ พระชุดนี้ยังไม่มีราคาเลยนะครับ
ครับครับ
ครับผม
เป็นอย่างครับ
เดี๋ยวถ้ามีอันไหนก็แวะมาใหม่กัน
ครับครับครับ
ครับผมเนาะ
ครับ
มันแวะมาเลยครับอยู่เนี่ยครับถ้าผมมาอยู่รอเขาตึงอยู่เนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับผมครับอ๋อเลี้ยงลูกคนเดียว เออ
ซื้อการตกงานไปว่านี่การล้มลูกมาพี่ฮะ
ลูกกี่ขวบแล้วครับ
8 เดือนครับ
อื่นมีอย่างแล้วเนาะ มันอีเนาะมันเป็นพระที่มันบ่มีราคาเนาะมูนี่นะแต่เดี๋ยวเนาะไหนๆมาหากันเนาะ
ผมน้ำมันรถผมมีแล้วพี่โอ้ซื้อ
เออ
พอก็ได้
ครับไว้เป็นอย่างเดียวเดี๋ยวช่วยซื้อกันแล้วกันเนาะอีไหนๆมาหาแล้วผมช่วยซื้อไว้หมดเนี่ยซื้อไป2,000แล้วกัน
ได้ครับ
เนาะ
ถ้ามดนี่2,000ขอองค์นี้ไว้เลย
เอาเลยเอาเลยถ้าใครได้องค์ไหนไว้เอาออกได้ครับ
องค์เดียว
ธนาคารเนี่ยครับซื้อนมกันไป2,500เดี๋ยว ซื้อนม500เนี่ย
ครับ